รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์เวลา 15:20 น.นะฮะทางททบ 5 แห่งนี้กับผมออกีรติเทพทันครับ วันนี้ฮะเห็นมุมนี้แน่นอน ผมว่าคุณผู้ชมเดาได้ถูกนี่คือแม่น้ำบางปะกงอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเมืองแปดริ้ว ดูดีๆนะฮะว่าแปดริ้วคุณผู้ชมเนี่ยมั่นใจไหมว่ารู้จักเขาดีที่สุด วันนี้ติดตามดู Highlight Thailand ในเทปนี้ครับ ผมจะพาไปเที่ยวเมืองแปดริ้วในมุมที่ต่าง ผมเองรู้พร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยฮะต้องติดตามครับ แม่น้ำบางปะกงเนี่ยชาวฉะเชิงเทราก็จะใช้ชีวิตอาศัยอยู่ริมน้ำแบบนี้แหละฮะแล้วก็จะมีวัดหลวงพ่อโสธรเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและในจังหวัดใกล้เคียงทั้งหมด นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นฐานของจังหวัดฉะเชิงเทราต้องติดตามนะฮะวันนี้ เจาะลึกจังหวัดฉะเชิงเทราครับแต่ในช่วงแรกครับ Go On ตลอดเมืองชลครับน้องเอฟรออยู่ครับผม
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวอีกแล้ว ซึ่งแน่นอนครับพบเจอกับผมเอฟธัญนพในช่วง Go On ตลอดเมืองชล วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว ที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดชลบุรี และตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอสัตหีบครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไปศึกษาไปเรียนรู้กับความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลของไทย ที่นี่นะครับเขาเปิดให้คนรุ่นใหม่อย่างผมเนี่ยนะฮะได้มาท่องเที่ยวมาศึกษาหาความรู้กัน เพราะว่าที่นี่เราจะได้เห็นถึงความหลากหลายของทรัพยากรทางทะเลของไทย ที่ควรค่ากับการอนุรักษ์เอาไว้ให้คนรุ่นหลังต่อไปนั่นเองครับ
ได้มากมาย คนเราจะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดาย
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะครับเดี๋ยวขอเชิญพบกับไกด์เกียรติมศักดิ์ของเราในวันนี้เลยครับท่านนาวาเอกอนันต์สุราวัลย์นั่นเองครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้ท่านครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่วันนี้พาผมและคุณผู้ชมไปเที่ยวกันซึ่งวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์
ครับ
นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรครับท่านครับ
เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับ
ครับ
มาตั้งแต่ปี 2541 นะครับโดยมีกิจกรรมดำเนินงานอยู่
ครับ
5 กิจกรรมนะครับประกอบด้วย
ครับมีอะไรบ้างครับ
กิจกรรมที่ 1 คือกิจกรรมปกปักพันธุกรรมพืชกิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรม สำรวจเก็บรวบรวมพันธุกรรมพืชนะครับ
ครับ
กิจกรรมที่ 3 คือกิจกรรม ปลูกรักษาพันธุกรรมพืชกิจกรรมที่ 4 คือกิจกรรม อนุรักษ์และใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืชนะครับ
ครับ
กิจกรรมที่ 5 คือกิจกรรมสร้างจิตสำนึกดังนั้นสมเด็จพระเทพ จึงมีพระราชกระแสว่า อยากจะให้เกาะแสมสารเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับงานวิจัยไม่อยากจะให้ มีคนเข้าไป
ครับ
รบกวนมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีการสร้างพิพิธภัณฑ์ไว้บนฝั่ง
ครับ
นะครับสำหรับคนที่ มีเวลาไม่มากนักแล้วต้องการอยากรู้ข้อมูลอยากรู้ว่าทรัพยากรเรามีอะไรบ้างก็มาชมที่พิพิธภัณฑ์ได้นะครับ
ครับ
ชีวิตที่เป็นตัวเองก็รู้ว่ามันยากแต่มันต้องขอลองสัก
อาคารหลังที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับเรียกว่าอาคารเทิดพระเกียรติมหาราชนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่ง
อืม
การจัดแสดงภายในอาคารก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ
ครับ
ส่วน A กับส่วน B นะครับเดี๋ยว
ครับผม
ผมจะพานำชมในส่วน A ก่อนนะครับ
ได้เลยครับท่านครับตรงนี้เลยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นส่วน A นะครับที่ท่านพูดถึงนะฮะตรงนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรครับท่านครับ
ครับสำหรับ การจัดแสดงในส่วน A นะครับก็ที่เห็นก็จะเป็นในเรื่องของความเป็นมาของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
ครับ อ๋อครับผม
อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สมเด็จพระเทพ
ครับ
ได้ดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนี่ก็จะเป็นประวัติความเป็นมา
ครับ อืม ครับอ๋อนี่
งานของเราก็จะได้รับความกรุณาจาก
ครับ
นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยต่างๆในแต่ละ
ครับ
สาขาชีวภาพนั้นๆนะครับมา
ครับ
ช่วยกองทัพเรือในการที่จะสำรวจทรัพยากรตามเกาะต่างๆนะครับก็จะเห็นว่า
อืม ครับ อ๋อ
ทุกชีวภาพที่นำมาแสดงเป็นตัวอย่างนี่ก็
ครับ มีการรวบรวมไว้ทั้งหมดเลยนะฮะโอ้โหแต่ละท่าน
ค้นพบ ครับค้นพบโดยนักวิชาการเหล่านี้นะครับ
ครับที่เดินทางไปพร้อมกับทหารเรือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมเชื่อว่าการที่เราได้มาเห็นอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกประทับใจการที่จะรักษาเอาไว้ให้คงอยู่อย่างนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมมือกันทำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำความรู้จักกับทะเลไทยมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับทหารเรือมากขึ้นได้รู้ว่าทหารเรือนั้นเสียสละเพียงไหนนะครับนอกจากมีภารกิจในการปกป้องประเทศชาติแล้วยังจะต้องมาดูแลทรัพยากรทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อใครนะฮะก็เพื่อคนไทยทุกคนในการได้ชื่นชมทรัพยากรนะครับที่เราได้ช่วยกันรักษาเอาไว้วันนี้ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องขอตัวไปทัวร์คานที่เหลือนะครับขอบคุณมากเลยครับท่านครับ
ครับ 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 ครับเชิญครับ
ครับผม คุณผู้ชมครับวิวสวยๆแบบนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่สามารถนะครับเดินทางขึ้นมาชมได้ที่อาคารที่ 5 ที่มีชื่อว่าพิทักษ์ศักยภาพทะเลไทยครับและเกาะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับนี่คือเกาะที่มีชื่อว่า แสมสารนะครับถัดไปนะฮะคือเกาะแรดนะครับและเกาะเล็กๆที่อยู่ตรงนู้นนะฮะคือเกาะปลาหมึกถัดไปคือเกาะขามครับคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวในแบบที่แตกต่างและไม่เหมือนใครหรือที่เรียกกันว่าไฮไลท์ไทยแลนด์นะครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วละครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามกันได้นะครับว่าสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เท่อะ ไฮไลท์ไทยแลนด์วันนี้เราเกิดจากการตั้งคำถามครับคุณผู้ชมครับว่าเอ๊ะถ้าสมมติวันหนึ่งเราทำงานหนักมากแล้วเรามีเวลาอยู่ไม่เยอะเนี่ยเราจะทำยังไงครั้นเราจะบินไปไกลถึงประมาณแบบใต้สุดผมคงทำไม่ได้ฮะคำตอบผมคืออะไรที่ไม่ไกลและมีความสุขที่สุดผมเลือกฉะเชิงเทราครับวันนี้ฮะเราได้รับเกียรติอย่างสูงสุดครับผมอยู่กับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณจันยาลักษณ์สาธิตกิจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่จันยาลักษณ์ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสผมได้คุยครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะที่ได้มาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่
ถ้านับกันการขับรถจริงๆแป๊บเดียวจากกรุงเทพ
ค่ะ ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
นะคะถ้ามาจากมอเตอร์เวย์ก็แป๊บเดียวอะค่ะมารถไฟก็ได้ตอนนี้มีรถไฟฟรีค่ะ
วันนี้ ข่าวออกเรื่องน้ำท่วม
อ๋อค่ะค่ะ
แต่วันนี้ผมก็มาเลยนะคุณผู้ชมครับ
ก็ ค่ะค่ะต้องบอกว่าฉะเชิงเทราปีนี้ก็โดนเยอะมากนะคะเนื่องจากว่ามันมีน้ำมาจากทางปราจีนนะคะแล้วก็นครนายกนะคะน้ำเนี่ยมันก็จะไหลลงแม่น้ำบางปะกงดังนั้น
หลังจากข่าวออก ครับ ฮะ ครับ
อำเภอที่เป็นรอยต่อเชื่อมกับจังหวัดปราจีนเนี่ยก็จะมีน้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นอำเภอราชสารอำเภอพนมสารคามและอำเภอบางคล้า
ครับ
นะคะตรงนั้นก็จะมีปริมาณน้ำเยอะหน่อยโดยเฉพาะท่านที่อยู่บริเวณใกล้แม่น้ำบางปะกงนะคะแต่แถบทางเมืองเนี่ย
ริมน้ำ ครับ
ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ปลาย
เพราะฉะนั้นวันนี้แน่นอนฮะการเที่ยวผมเกิดขึ้นฉะเชิงเทราแน่นอน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราเข้าในตัวจังหวัดเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยผ่านเสมอเลยแต่ไม่เคยทราบเลยด้านหลังอันเนี้ย
ถ้ามาฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วเนี่ยเรารู้จักอยู่แล้วคือวัดหลวงพ่อโสธร
ครับ
นะคะเรามาเส้นหลวงพ่อโสธรแล้วเราตรงมาเลยนะคะตรงผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ผ่าน
ฮะ
ค่ายทหารช.1,200มาเนี่ยนะเลียบริมแม่น้ำมาเนี่ย เราจะเห็นสภาพอาคารบ้านเรือนเก่าๆอยู่เป็นสถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าสวนมรุพงศ์ก็จะมีการสร้างกำแพงเมืองที่เราเห็นเนี่ยค่ะเนี่ยอันนี้จะสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3พ.ศ.
โอ้โห
2377 ค่ะ
การมาเที่ยวในแต่ละเมืองคุณผู้ชมสิ่งที่ผมมักจะแนะนำคุณผู้ชมเสมอก็คือว่าและเป็นสิ่งที่ผมทำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาผมไปจังหวัดต่างๆที่แรกเลยนะที่ผมจะไปก็คือไปศาลหลักเมืองก่อน
ค่ะ
กราบขอพรแล้วก็บอกเลยครับว่าวันนี้ลูกมาทำงานแล้วลูกมาขอพรขอให้ลูกมีเงินเยอะๆสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ต้องรบกวนผอ.พาผมไป สักการะหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้ามาภายในแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับผอ.ครับต้องรบกวนผอ.เล่าประวัติพอสังเขปของศาลหลักเมืองแห่งนี้หนะครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อมีการสร้างบ้านแปลงเมืองนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องมีศาลหลักเมือง
อืม
เพื่อเป็น สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคน
ครับ
ที่อยู่ในเขตนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเจ้าข้าราชการบริพารทั้งหลายเจ้าเมืองเนี่ยก็เลยมีการสร้างศาลหลักเมืองที่นี่พร้อมกับ
ฮะ
การสร้างเมืองกำแพงเมือง แล้วเราก็จะเห็นว่ามีอีกเสาหนึ่ง
ครับ
ที่สร้างขึ้นมาในพ.ศ. 2438 นะคะ
อืม
ทีนี้เสาเดิมเนี่ยก็ยังคงอนุรักษ์รักษาไว้
ครับ
แล้วก็สร้างเสาใหม่อีกเสาหนึ่ง 2540 นะคะ
ครับ
ผู้ว่าธีรวัฒน์กุลวณิชนะคะท่านก็เลย
ครับ
อยากจะพัฒนาศาลหลักเมืองให้มีความสวยงาม
ฮะ
ก็เลยมีการ เรี่ยไร แล้วก็ ขอเงินบริจาค จากผู้มีจิตศรัทธามาสร้าง
นี่คือเงินบริจาคเหรอครับ
ใช่ใช่มาสร้างอาคารที่มีเป็นลักษณะ สวยงามแล้วก็จำลองมาจากศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะถอดแบบมาแล้วก็มาสร้างที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสองเสาคล้ายกรุงเทพมหานครและอาคารก็จะคล้ายๆกับศาลหลักเมืองที่
ครับ
ได้มากมาย
กรุงเทพมหานคร
คนเราจะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดายต้องขออภัยจริง
ไม่ถึง ในจังหวัดฉะเชิงเทรามาตั้งหลายทีผมไม่เคยมาที่นี่ฮะคุณผู้ชมครับต้องรบกวนผอ.แล้วบอกอันนี้คือถนนเส้นอะไรอะครับมันเขามีความสำคัญยังไงฮะ
ตรงเนี้ยเขาเรียกชื่อถนนจริงๆก็ชื่อถนนพาณิชย์
ถนนพาณิชย์
แต่ว่าถ้าได้เห็นอาคารเนี่ยมันคือพาณิชย์มันคือมันก็ย่อมาจากว่าการค้าขาย
ค้าขายอะไรเงี้ย ครับ
คือตรงเนี้ยมันจะเป็นถนนถัดไปเนี่ยจะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะตรงนี้ก็จะเป็นที่รวมของชาวบ้านมาประกอบอาชีพค้าขาย
ครับ
โดยใช้แม่น้ำบางปะกงเป็นที่โดยสารขนส่งสินค้าอะไรตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนตลาดสมัยดั้งเดิมนะคะอาคารเนี่ยจะเป็นอาคารที่เกิดพร้อมๆกับกำแพงเมืองฉะเชิงเทราอาคารที่ท่านเห็นเนี่ยอายุ100
ครับ อ๋อครับ
กว่าปีแล้วนะ
ในย่านถนนเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่ที่เห็นเหลืองเหลืองเขียวเขียวเนี่ยนะคะอันนี้อนุรักษ์ไว้นะคะชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเขาจะบอกว่ามาที่นี่ก็คือมาช้อปปิ้งหมอหมอนี้ไม่ว่างคิวเต็มก็ไปอีกหมอหนึ่งได้
มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้
นี่คือ 1วันฮะคุณผู้ชมครับที่เราเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีการตามคอนเซปต์ครับว่าโดยตัวจังหวัดเกิดขึ้นได้ยังไงในจังหวัดหนึ่งจังหวัดครับถ้าจะต้องมีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะต้องมีอะไรกันบ้างผมมีความสุขมากแต่ท้ายนี้ต้องให้พี่สาวผมครับเป็นคนสรุปให้ฟัง
จ้า ค่ะ อย่างที่บอกว่าเราจะรู้จักวัดโสธรแต่ถัดมาอีกนิดนึง
<laughs>
ถ้าเราสนใจอยากเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นเมืองหรือการที่มีการจัดระบบการปกครองสมัยในอดีตก็จะให้เห็นว่ามีการพัฒนาเรื่องของการปกครองจากเมือง
ครับ
เป็นเมืองต่างๆก็แบ่งออกมาเป็นมณฑลนะคะได้มีการทดลองมณฑล
ครับ
นะมณฑลเนี่ยจะมี4มณฑลแต่ว่ามณฑลที่สร้างได้ทันก็มีมณฑลเมืองเก่ากับมณฑลปาจีนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่5ของเราเนี่ยมาถึงจากบางกอกมาถึงฉะเชิงเทรามันทำให้มีการเจริญพัฒนาแถวเรียนแถวฉะเชิงเทรา
เขาก็ว่าฉะเชิงเทราก็เลยเจริญ
มีการติดต่อกับเขตพระนครได้สะดวกกว่าก็มีการย้ายมณฑล
ฮะ ครับ มาอยู่ฉะเชิงเทรา
มาที่ฉะเชิงเทรานี้นะคะก็เลยตั้งเป็นมณฑลปาจีนนะคะอาคารที่เราเห็นนี่ก็คืออาคารที่ว่าการมณฑลปาจีนในสมัยอดีตในมณฑลปาจีนก็จะประกอบไปด้วยมีนครนายกปาจีนบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็พนมสารคาม
ครับ ครับ
นะคะพอหลังที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบอบการปกครองนะก็เลย
การปกครองทั้งหมดครับ แยกเป็นจังหวัดละ
ไม่มี ก็เลยแยกเป็นจังหวัดในอดีตเนี่ยเคยถูกไฟไหม้
หมดนี่เลยฮะ
หมดนี่เลยแต่ว่าสิ่งที่เหลืออยู่คือครุฑ
ฮะ
ไม่เป็นอะไรเลยไม่โดนนะเขาก็เลย
ไม่โดนนะฮะ
สร้างบูรณะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้รับรางวัลอาคารสถาปัตยกรรมดีเด่น
ครับ
ของสมาคมสถาปนิกนะคะในปี 2548
โหวันนี้เต็มอิ่มฮะคุณผู้ชมครับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เคยรู้เลยไม่เคยจริงๆคุณผู้ชมทำรายการเที่ยวมาขนาดนี้ ลองดูฮะฉะเชิงเทราในมุมที่ลึกขึ้นฉะเชิงเทราในมุมที่เติมเต็มความรู้ครับแล้วคุณจะมีความสุขเหมือนผมมีครับเอาละฮะวันนี้ต้องขอบคุณท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณจัญญาลักษณ์สาธิตกิจครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.ขอบคุณมากครับ
ฉันวันนี้
เย็นๆ บายครับ
ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา
ไอเดียไอดูวันนี้เรื่องใหม่สำหรับผมเลยครับคุณผู้ชมครับวันหนึ่งเราเคยคิดไหมครับว่าต้นไม้ต้นหนึ่งมันจะมีรากมากกว่าปกติ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักนายกรัฐมนตรี น้ำเพื่อชีวิตและความสุขของคนไทยทุกคน
ฉะเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
ที่นี่ทำได้ครับที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณผู้ชมครับ วันหนึ่งเขาปลูกเกษตรกรเขาปลูกต้นไม้ขึ้นมาเขาก็หวังผลผลิตถูกไหมฮะแต่วันหนึ่งเจออุทกภัยธรรมชาติครับต้นไม้เหล่านี้ล้มอ้าวทำยังไงล่ะความหวังเดียวของคนในพื้นที่เพื่อที่จะมีชีวิตต่อในการทำการเกษตรก็คือผลผลิตไปขาย วันนี้เขาแก้ไขทั้งหมดฮะคุณผู้ชมครับเรามาเลยฮะทีมงานไฮไลท์ไทยแลนด์ลูกทุ่งเราเนี่ยมาเลยฮะผมอยู่คุณยุพินฉลาดถ้อยครับเจ้าของสวนยุพินฉลาดถ้อยอยู่ในอำเภอแปลงยาวนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เราจะคุยกันเลยครับว่านี่คือการปลูกต้นไม้เสริมรากสวัสดีครับพี่ยุพินถูกไหมเขาเรียกปลูกต้นไม้เสริมราก
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เฮ้ยมันคืออะไรพี่
ก็เราก็เพิ่มรากให้เขาอีก จากเขามีรากเดียวเราก็เพิ่มให้เขาเป็นหนึ่งรากสองราก
อ๋อ เพิ่มไงอะ
ก็การเพาะเมล็ดไว้ เพื่อที่จะเอามา ทำรากเพื่อที่เขาช่วยทำมาหากิน เราก็เริ่มทาบจาก หนึ่งต้นสองต้นสามต้นเพื่อที่เขาจะหาเลี้ยง พันธุ์ดี
หมายถึงว่ามันมีต้นเดิมของมันอยู่แล้ว
ใช่ มันมีต้นเดิมอยู่แล้วคือต้
อ๋อแล้วพี่ก็ปลูกเม็ดเพิ่ม
นเดิมเนี่ยเขาไม่มีระบบรากแก้ว พอเจอพายุเจออะไรเขาก็จะโค่นล้ม เราก็คิดหาวิธีว่า เราเพิ่มรากให้เขาอีก เหมือนกับเราช่วยค้ำยัน
เราพูดกันถึงมะม่วงอะมะม่วงจึ๊ก
เพิ่มราก
จึ๊กเข้าไปเนี่ยมันต้นหลักอยู่แล้วคุณผู้ชมเราต้องปลูกจากชำของเราอยู่แล้วเป็นต้นเล็กอยู่แล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ อ่ะ
พอมันโตมาเรื่อยๆ
อืม
ทางนี้ก็เลยคิดว่าจะเสริมรากไงเพิ่มราก
เพิ่มรากให้เขา
ก็เอาเม็ดมาปลูกใกล้ๆจากต้นหลักต้นเดิมนะฮะทีนี้พอเม็ดเหล่านี้มันเริ่มโตเป็นต้น
อ่าฮะ อ่าเท่าตะเกียบต้นที่รากที่เรามาเพิ่มเนี่ยเราตัดยอดทิ้งอยู่แล้ว
พี่ก็ทาบมันเลย อ๋อก็คือเท่ากับ
เข้าใจไหมคะเรา มันก็
ว่าถนนหลักอยู่อย่างนี้นะคุณผู้ชมต้นหลักอยู่นี้อันนี้เพิ่มทางเข้าของแร่ธาตุสารอาหารเข้าไปทั้งหมดแล้วก็ตัดยอดตรงนี้ทิ้งเท่ากับว่าตัวนี้มีฐานในการหาอาหารเพิ่มขึ้น
อ่าฮะ อันนี้คือทางร่วม อ่าฮะ ใช่ค่ะ
เราเพิ่มงี้3ราก
ได้พี่ทำเริ่มแรกที่สวนพี่เลยเนี่ยนะพี่ทำกระท้อนลองดูซิเอ้ยมันได้นี่แล้วเราก็ลองมะม่วงซิลองขนุนซิอ้าว
ผลผลิตวันนี้เป็นยังไงครับพี่
ดีมากค่ะกระท้อนเนี่ยจากลูกเล็กๆนะลูกที่ได้ใหม่เนี่ย2 กิโล
น้ำท่วมทำไมมันอยู่ได้
ยึด น้ำท่วมรากแก้วเขาลงลึก น้ำไม่ลงไปถึงรากแก้ว
อ๋อ โอเค
เขาจะท่วมอยู่แค่รากฝอยแต่ แนะนำเกษตรกรอย่างหนึ่งคือถ้าช่วงน้ำท่วมเนี่ย ไม่ควรจะไปย่ำที่โคนเขา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวลาเราลงไปย่ำเนี่ยเราจะไปเหยียบรากฝอยเขาเนี่ยขาด พอรากขาดปุ๊บ เชื้อราจะเข้าราก
อ๋อ
เชื้อราเข้าราก
เอ อ
พอเชื้อราเข้ารากปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งไปที่ลำต้น พอส่ง ที่ลำต้นปุ๊บเนี่ยเท่ากับ ต้นไม้คุณน่ะมีราก
ก็ติดโรคไปเลยเรียบ่ร้อยนี่คือวิธีการของทีนี้เดี๋ยวผมต้องรบกวนพี่ยุพินพาเข้าไปดูในสวนแล้วครับว่า
ใช ได้ค่ะได้
เป็นยังไงพี่
ได้เลย
เราเข้าไปดูกันจะๆเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมครับได้ข่าวว่าน้ำเพิ่งลดด้วย
3 วันเองค่ะ
3 วันเลยเหรอ
3 วันเองค่ะ
ไปเลยดีกว่าครับ
เพิ่งจะลงสวนได้3 วันเองค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราบุกเข้ามาดูนี่คือรอยที่
เนี่ยค่ะ น้ำพึ่ง
น้ำเพิ่งลงเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ
<laughs> น้ำเพิ่งจะลงไปอะค่ะ
เนี่ยเลนแจ๊ะแจ๊ะกันเลยครับ เนี่ย
ค่ะ
ยังเป็นขี้เลนกันอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างนี้เลยทีนี้มาดูอันนี้
น้ำเป็นขี้เลนนะคะ ค่ะ
ตอนท่วมมันท่วมขนาดไหนพี่ยุพินขังอยู่นานไหมเนี่ยเป็นรอยเนี่ยฮะรอยดินที่ผมเนี่ย
ตรงนี้ ก็ประมาณ เดือนมันจะไม่ขังอยู่นะมันจะอยู่ประมาณ3 วัน
โอ้ก็หนักแล้วนะสำหรับต้นไม้อะ
ค่ะมันจะอยู่ประมาณ3 วันแล้วมันก็จะยุบพอยุบไปเนี่ยอีก2-3 วันมันก็จะมาอีก คือมันจะเป็นอยู่เงี้ย ตั้ง
มีให้พักหน่อยนึง
มีให้พักหายใจนิดนึง
คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมครับก็คือว่าคือในปีหนึ่งเนี่ยในพื้นที่ของอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่น้ำท่วม เนี่ยเขาพี่เขามาเยี่ยมแน่ๆพี่น้ำของเราเนี่ยนะครับมาแน่ๆเลย
ค่ะมาแน่ๆเลยค่ะ
ขังอยู่เงี้ย3 วัน จากนั้นเนี่ยระดับน้ำก็คือตามธรรมชาติมันก็จะลดลงไป
ก็จะลดลง
เพราะว่ามันมีการผันออกถูกไหมฮะ
อีก 2-3 วันเขาก็จะมาใหม่
ปุ๊บอีก2-3 วันพี่ก็จะผันข้างบนมาใหม่
ค่ะค่ะ
เราก็มาแบบเดิมอีก
เราก็ต้อนรับค่ะเขาก็มาก็ปล่อยเขาผ่านไป
ทีนี้เราก็เลยมาดูกันตรงนี้แหละอันนี้คือส่วนสำคัญนะในพื้นที่อื่นๆที่มีปัญหาเรื่องของภาวะน้ำท่วมแบบนี้อันนี้คือกระท้อน
กระท้อน ค่ะ
รากหลักต้นหลักอยู่นี่
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือ ที่เราเสริมรากเข้าไป
ที่เราเพิ่มให้เขา
ก็คือวันแรกๆก็คือทาบกิ่งขึ้นมาแล้วก็ปาดแล้วก็พันตรงนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าก็ว่าวันนี้ถ้านับว่าเป็นรถยนต์นะคุณผู้ชมครับปกตินี่มีสูบเดียว กระท้อนต้นนี้มี4สูบ
4 สูบ
มีสูบนี้สูบนี้สูบนี้และสูบข้างหลัง
แล้วก็สูบนี้
ทุกอย่างดึงแร่ธาตุขึ้นมาถ้าว่าต้นนี้จะสมบูรณ์มากขึ้น
มาเลี้ยงยอด
ผลผลิตดีไหมพี่
ผลผลิตดีมาก
หวานปะ
เอาเบอร์โทรไว้
ไม่ใช่ว่าพี่หวานเลยว่าวันี่นี้กระท้อน
น กระท้อน เอาเบอร์โทรไว้เดี๋ยวพี่ผลแล้วพี่จะโทรไปบอกนี่
แต่วันนี้สิ่งที่จะบอกเล่ากับคุณผู้ชมแล้วก็เกษตรกรก็คือว่าผมชอบคำหนึ่งของพี่ยุพินฮะเขาบอกว่า วันหนึ่งเราไม่สามารถเป็นคนที่อยู่เหนือธรรมชาติได้
ค่ะ
แต่วันหนึ่งเราทำยังไงที่เราจะอยู่ร่วมไปกับธรรมชาติได้โดยที่สามารถยังมีชีวิตอยู่และไม่เกิดความเสียหายใดๆเลย ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราเขาอยู่ได้และนี่คือไอเดียไอดูครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจังหวัดฉะเชิงเทราถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่มีของซื้อของฝากให้เลือกสรรถูกอกถูกใจเหล่าบรรดานักช็อปนักชิมกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอนำเสนอร้านขายขนมเก่าแก่ที่ใครได้แวะเวียนมาจังหวัดฉะเชิงเทราก็ต้องซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปกันค่ะ เริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ นั่นก็คือร้านตั้งเส้งจั่วร้านนี้นะคะ มีอายุเก่าแก่นานนับกว่า 70 ปีเลยทีเดียวค่ะ ร้านตั้งเส้งจั่วนี้นะคะ มีขนมขายมากกว่า 30 ชนิดเชียวค่ะ แต่ว่าที่สร้างชื่อเสียงให้กับร้านนั่นก็คือ ขนมเปี๊ยะ ซึ่งเป็นสูตรสัวเถาดั้งเดิมเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันกับอีกหนึ่งร้านขนมหวานในตำนานของเมืองแปดริ้วนะคะ นั่นก็คือ ร้านรินค่ะ จากสูตรที่ถ่ายทอดกันมานานกว่า 30 ปี จากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นร้านขนมหวานของดีประจำจังหวัดฉะเชิงเทราโดยยังคงใช้กรรมวิธีในการผลิตแบบดั้งเดิม และคัดสรรวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน และก็มีคุณภาพ อีกหนึ่งร้านถ้าไม่พูดถึงคงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือร้านวรพร จากธุรกิจหลังบ้านกลายมาเป็นบริษัท ผลไม้แปรรูปวรพรจำกัด ผู้ผลิตมะม่วงดองรายใหญ่ที่สุดในประเทศ ด้วยกรรมวิธีที่ผลิตขึ้นโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค และรสชาติเปรี้ยวๆ เค็มๆ ที่ถูกอกถูกใจกับผู้ที่ได้ลิ้มลองค่ะ คุณผู้ชมคะ นอกจากร้านของฝากที่วันนี้เราได้แนะนำกันแล้วนะคะ ภายในจังหวัดฉะเชิงเทรายังมีของฝากที่ขึ้นชื่ออีกมากมายเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาท่องเที่ยว อย่าลืมซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เอาละสัปดาห์หน้าผมจะไปที่ไหนกับทีมงานต้องติดตามแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับไฮไลท์ไทยแลนด์มาโดยตลอดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฉะเชิงเทราน้ำไม่ท่วมนะจ๊ะ